สองทุ่ม 55นะครับ วันที่ 8 เมษายน ปี 66 นะครับ ผมพามาดูเครื่องอบผ้า haier นะครับ ผมสั่งซื้อไปเมื่อวันที่ 6 เมษายนนะครับ วันที่ 7 มาส่งแล้ว วันที่ 8 ก็เลยมันจะมาใช้ดูนะครับ haier นะฮะ haier 7 กิโลกรัมรุ่น hdv70e1 นะครับ เครื่องอบผ้านะฮะ มันสามารถพ่นลมร้อนออกข้างหน้าได้ด้วยนะ หรือว่าจะเซตให้ไปพ่นข้างหลังก็ได้นี่ลองให้มันพ่นข้างหลังดู มันจะออกทางรูนั่นเนี่ยฮะรูทางซ้ายตรงเนี้ย ถ้าไม่ให้มันออกด้านหน้านะ ถ้าเราจะไม่ต่อท่ออะไรเลยนะ เปิดง่ายๆอย่างนี้เลย นี่ที่กรองฝุ่น เครื่องหน้าตามเครื่องซักผ้าเนาะ นี่ผมลองต่อดูให้มัน ไปพ่นลมร้อนออกด้านหลังดู ถ้าไม่ work เดี๋ยวให้มันพ่นด้านหน้าออกมาก็ได้ แล้วไม่ต้องมีด้านหลังก็ได้ ตั้งเป็นเครื่องเปล่าๆได้เลย ตั้งตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องมีท่อด้านหลังก็ได้ เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับ ผมใส่ผ้าเข้าไปในเครื่องแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้ติดซิปติดกระดุมนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปทีละชิ้นเนาะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นแน่นแล้วเนาะ แล้วก็เปิดเครื่อง แล้วก็ เขาบอกว่าให้ตั้งไว้ที่ normal dry ทางซ้ายนะครับ คือถ้าทางซ้ายเนี่ยมันคือเหมือนกับอัตโนมัติอะถ้าแห้งปานกลางแล้วก็หยุด ใช่ไหมครับ extra นี่ก็แห้งมากแล้วก็หยุด แต่ถ้าไปทางขวานี่เป็นเวลา ก็คือเลือกเวลาเอา แต่ทำไมเราต้องเลือกเวลาด้วยในเมื่อมันแห้งอัตโนมัติได้เราก็เลือกอัตโนมัติดีกว่า ทีนี้อุณหภูมิเนาะเอาร้อนมากร้อนน้อย ผมลองเอาแบบ medium ดูแล้วกันเนาะ alarm นี่คือเสร็จแล้วจะเรียกเรานะครับ ส่วนไอ anti อะไรนี่คือ ป้องกันผ้ายับก็คือว่าหลังจากมันอบเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มาเอาออกอ่ะ มันก็จะแบบปั่นให้นิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆมาให้มันยับเนาะ delay อันนี้คือเวลาล่วงหน้าเราไม่เอาเนาะ ปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็กด start เลย เฮ้ย ปั่นเลยเว้ย เฮ้ย ปั่นเลยเว้ย เฮ้ย นี่ปั่นไป ตอน 3 ทุ่มตรงนะฮะ เริ่มปั่นนะฮะ ผมก็ใส่ไป5 ชิ้นเนาะ เป็นพวกกางเกงหนาๆเนาะ ไม่รู้ว่านานแค่ไหนมันถึงจะแห้งเนาะ ปั่นเลยเว้ย มันเริ่มเลยเว้ย เอ้ย ไม่เคยมีเครื่องอบผ้าเนาะ เครื่องนี้นะครับ เราซื้อมานะ 7,800 บาท 7870 บาทเท่านั้นเอง haier นะครับ เฮ้ย มันปั่นเลยอะเสียงดังเลยอะ อ๋อมันเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านมันหยุดเพื่อจะเปลี่ยนด้าน ผมจะลองดูนะว่าลมร้อนมันออกร้อนแค่ไหนเนาะ เป็นลมแต่ไม่ร้อนนะ เป็นลมเย็นๆน่ะเหมือนลมพัดลมอ่ะ ไม่ร้อนนะหรือมันต้องร้อนทีหลังก็ไม่รู้นะ ลมเหมือนเปิดพัดลมธรรมดาเบอร์หนึ่งเบอร์สอง ไม่ร้อนไม่ร้อน แต่สังเกตว่ามีลมรั่วออกมาจาก ร่องน็อตนี้นะเนี่ย มีลมรั่ว แต่ตรงข้อต่อตรงนี้ไม่รั่วนะ แต่มีลมรั่วออกจากด้านข้างท่อน็อตนี่นะเนี่ย ชัดเจนเลย แต่อย่างอื่นยังไม่รู้สึกอะไรนะ ด้านนี้ก็มีลมรั่วออกมาลมเย็นๆ ส่วนด้านหน้านี่ มีลมรั่วออกมาเหมือนกันนะแต่ไม่มาก มีลมรั่วออกมาไม่ใช่ไม่รั่วนะเนี่ย ก็มีลมรั่วออกมาหลายจุดอยู่นะ แต่เป็นลมเย็นๆไม่ร้อนนะ ลมธรรมดา ปั่นใหญ่เลยแมวงงเลยเฮ้ยอะไรวะ รอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงบ้าง สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับลงมาไม่รู้ว่าเสร็จนานหรือยังเนาะแต่น่าจะเพิ่งเสร็จมั้งเพราะตอนสี่ทุ่มยังไม่เสร็จ มันจะขึ้นว่า N นี้เนาะ ผมกดหยุดมาเลยแล้วกันเนาะ จะลองเช็คดูนะว่าผ้าแห้งจริงป่ะ ชิ้นนี้เลยกันชิ้นหนาสุดเลย โอ้แห้งเหมือนตากแดดร้อนๆอ่ะ แห้งเหมือนตากแดดร้อนๆแล้วเพิ่งเอาเข้าบ้านอ่ะ เดี๋ยวลองสะบัดดู ลองสะบัดดูแล้วนะครับก็ดูเรียบขึ้นเนาะเหมือนที่ตั้มบอกแล้วก็ แห้งสนิทดี เหมือนตากผ้าร้อนๆมาสักพักหนึ่งอ่ะ ผ้านิ่มด้วยนะแปลกผ้านิ่มกว่าปกติที่ตากแดดนะเนี่ย ไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกว่ารู้สึกว่าผ้านิ่มแล้วก็เหมือนไม่รู้คิดไปเองว่าเหมือนผ้าบางลงอ่ะ เหมือนผ้าบางลงแล้วก็นิ่มขึ้น นิ่มขึ้นอ่ะไม่รู้เพราะอะไรอ่ะรู้สึกนิ่มสบายขึ้นอ่ะไม่แข็งกรอบเหมือนตากแดดไม่รู้เพราะอะไร แปลก เดี๋ยวลองดูตัวอื่นดู ฝากถือหน่อย เออนิ่มทุกตัวเลย
นาฬิกาเมียปลุก
เออนิ่มทุกตัวเลยแห้งด้วยเออดีนุ่มนุ่มดีเลยอ่ะเออคุ้มคุ้มที่ซื้อนะเนี่ยเออ โอเคแค่นี้แหละ <laughs> haier